ซ่อมไม่ไหว เกินเยียวยา ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของรอยเตอร์ระบุว่า Major repair work starts at Stonehenge's Stone Circle หมายความว่างานซ่อมครั้งใหญ่เริ่มต้นขึ้นแล้วที่แท่นหิน Stonehenge ค่ะ ข่าวนี้เล่าถึงการซ่อมแซมบูรณะครั้งสำคัญที่ Stonehenge อนุสาวรีย์แท่นหินลึกลับ หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งเชื่อว่าสร้างขึ้นก่อนยุคประวัติศาสตร์ ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อกลางเดือนกันยายน นับเป็นงานบูรณะครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ตามการเปิดเผยของ English Heritage หน่วยงานดูแลโบราณสถานในอังกฤษ โดยการบูรณะ Stonehenge ครั้งใหญ่รอบล่าสุดนั้น เกิดขึ้นในช่วงคริสตทศวรรษที่ 1950 และ 1960 ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า repair work จากพาดหัวข่าวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ แปลว่างานซ่อมนั่นเองนะคะ ขยายความกันต่อค่ะกับคำว่า repair ซึ่งทำหน้าที่เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยานะคะ ให้ความหมายว่าซ่อมหรือซ่อมแซมนั่นเองค่ะ ไปดูการใช้คำว่า repair ที่เป็นคำนามในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, take a deep breath. The contractor just gave us an estimate for roof repairs. หมายความว่าที่รักจ๋าสูดหายใจลึกๆก่อนนะ ช่างรับเหมาของเราเพิ่งจะให้ราคาประเมินค่าซ่อมหลังคามาน่ะ ทีนี้มาดูการใช้คำว่า repair ที่ทำหน้าที่เป็นคำกริยาในประโยคกันบ้างค่ะ ตัวอย่างเช่น As a little boy, Ken learned from his grandfather to repair his remote control cars. Now he runs the auto shop inherited from his family. หมายความว่าเมื่อตอนยังเป็นเด็ก เคนเรียนรู้วิธีซ่อมรถบังคับจากคุณปู่ของเขา ตอนนี้เขาได้บริหารกิจการอู่รถที่ตกทอดมาจากครอบครัวแล้วค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าซ่อมได้ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า repairable ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ไปดูการใช้คำว่า repairable ซึ่งหมายถึงซ่อมได้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Jess's relationship with her mother is still repairable. They just have to listen to each other more. หมายความว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเจสกับแม่ของเธอยังคงซ่อมแซมได้อยู่ พวกเขาแค่ต้องฟังกันและกันมากขึ้นกว่านี้แหละ แต่ถ้าดูแล้วซ่อมไม่ได้หรือเกินจุดที่จะแก้ไขเยียวยาแล้วนะคะ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า irreparable ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์ค่ะ ไปดูการใช้คำว่า irreparable ซึ่งหมายถึงซ่อมไม่ได้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Percy's leg has been injured so severely, the doctor said it's likely irreparable. หมายความว่าขาของเพอร์ซี่ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง จนคุณหมอบอกว่าน่าจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ทีนี้มาดูสำนวนที่ให้ความหมายว่าซ่อมไม่ได้ หรือเกินจะเยียวยานะคะ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า beyond repair ดังนั้นจากประโยคเมื่อสักครู่ค่ะ เราสามารถใช้คำว่า beyond repair แทนคำว่า irreparable ได้ว่า The doctor said Percy's leg may be beyond repair. หมายความว่า คุณหมอบอกว่าขาของเพอร์ซี่นั้นแย่เกินเยียวยาค่ะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมจากเฟเดริก ดักลาส นักบุกเบิกความเท่าเทียมของคนผิวสีในอเมริกา ซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า It is easier to build strong children than to repair broken men. หมายความว่ามันง่ายที่จะสร้างเด็กที่แข็งแกร่งมากกว่าซ่อมแซมผู้ใหญ่ที่พังยับเยินค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ